สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับ
คนรอคอยกลับมาแล้ว สุขเต็มเต็มกับเฟรนช์ฟรายแสนอร่อยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากแมคโดนัลด์ถึง ยี่สิบสอง กันยายนนี้ ห้ามพลาด สิบเจ็ด สิบเอ็ด คุณดูแลหัวเข่ากับข้อศอกเป็นพิเศษ
เฮ้อ
โดฟโดฟใหม่
ลุ้นโชคสองชั้นกับ Big Thanks Big Go เพียงคุณร่วมสนุกตอบคำถาม ดูละครดีมีรางวัลกด ดอกจัน สี่เจ็ดหนึ่ง ดอกจัน หนึ่งหนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกโชคชั้นที่ หนึ่งลุ้นรับ Samsung Galaxy เจ เจ็ด เดือนละ ห้า รางวัล โชคชั้นที่ สองลุ้นรับสร้อยคอทองคำหนัก ห้าสิบ สตางค์อีก สามสิบ รางวัล รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสนบาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สี่ ตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โอเคครับไป
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดดอกจัน สี่เจ็ดหนึ่งดอกจัน หนึ่งหนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก โหลดเล่นสนุกลุ้นทองฟรีกับ Big Thanks Big Go
ยุคนี้
มีคนเข้ามาดูไหมครับ
ต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ดัชชี่กรีกสไตล์โยเกิร์ตสูตรโปรตีนสูงเท่าอร่อยเนื้อแน่น confirm รสใหม่ ลองเลย รู้ไหมว่าใครที่คอยก็ซัมซุงประกันชีวิตไง มองดูก็รู้ ยิ่งดูยิ่งเห็น อะไร จะดีครอบครัวผมเลือกซัมซุงประกันชีวิตซัมซุงซัมซุงประกันชีวิต
โอเคนะครับ
สำหรับคิมสอง
โอเคแล้วครับ
ใช่เลยค่ะเจเล่บิวตี้อร่อยง่ายคลายหิวสองซองนะคะ
เอ ไอ เอส เครือข่ายอันดับหนึ่งของประเทศที่คนไทยใช้มากที่สุด วันนี้เราก้าวไปอีกขั้นด้วยคลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ทำให้เราเร็วกว่า แรงกว่า
อืมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้แค่มาทดสอบการอะไรอะ
เพื่อการสื่อสารที่ดีขึ้น
การถ่ายทอดสดนะครับ นี่ครับผมใช้แอปนี้ถ่ายนะครับ
ครั้งแรกการทดสอบน้ำมันเครื่องปตท
นี่ครับใช้แอปนี้ถ่ายครับ
ให้ตรงเวลาเพื่อประสาน
คราวนี้ขอตัวลาไปจริงๆละไปจริงไปจริงไปจริงๆแล้วปักกิยามาเข้าแกงแกเมืองกวางกิจางที่จดก็ไปจริงๆแล้ว